สวัสดีเช้าวันที่ 6 มกราคมครับ 67 ทริปแรกของปี วันนี้วันเสาร์ก็หมายเดิมครับใกล้บ้าน ลงกันแล้ว 8 คันนะครับ 2 คน อากาศก็เย็นเหมือนเดิมนะวันนี้นะ พอได้อยู่อากาศกำลังสบายๆครับช่วงเช้าก็มานั่งลุ้นกัน เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเหมือนเดิม เดี๋ยวมาลุ้นกันช่วงเช้าวันนี้จะโดนไหมไปครับลุ้นต่อ ไม่สักวาดกับกระมัง เป็นความเขาหลุดแล้วดิ หาต่อ หมายแรกว้าวครับ ชัดเจน เข้าต่อ ดึงโหดเลย ยังดึงอยู่ไหม ผมเปิดหน้าลอกตั้งไว้ก่อนเพื่อออก ดึง วืดกันไปคนละไม้นะครับเช้านี้ ตอนนี้ขาดต่ออยู่อีกหนึ่งตัวเดี๋ยวลองเปิดหน้าลอกทิ้งไว้เผื่อเขาออก มุมนี้ไม่ค่อยพลาด
อ้าว
ไปแล้วไม่เป็นไร
ปล่อยปลาครับวันนี้
ไม่เวือดกันหลุด
<laughs> ทีมงานปล่อยปลาครับวันนี้
ได้บุญแล้ววันนี้ ไม้นี้ไม่วืดนะครับวัดติด แน่นๆเลยแต่หลุด มีสองอย่างวันนี้ไม่วืดกันหยุดสองไม้แล้ว ไม้หน้าเอาจริงแล้วฮะอันนี้ซ้อมใหญ่ <laughs> ไปครับลุ้นต่อเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อลงไปลุ้นต่อปลาตะโกกไซส์ดีมากตัวเป็นโลนะเมื่อกี้ ไปลุ้นต่อครับผม มันกดแปลกๆว่าไม่ค่อยดิ้นเลยสู้เลย เทศบาลหรือเปล่า
เทศบาล <laughs> ปลาเทศบาลแล้ว
แล้ว
ตะโกกตะโกก
แก้ตัวได้ไหม โอ้มันเข้าลึก นี่เดี๋ยวพี่ซ้อนเองก็ได้ อีกฟุตก็ดีอย่างเสียอย่างนะ ไปเจอสักพักอ้าวปิดเกม แก้ตัวได้แล้ว หลังจากทำบุญไปตัวหนึ่ง โอ้ โลกว่าได้นะ
สวยครับไซส์นี้
ได้เลย โอ้ โหเป็นเทโพนะ โกกที่นี่ไซส์ดีครับ มีก็หลุดไปประมาณนี้ครับ มีเกือบโลนะน่าจะมีโลกว่า สัก3ตัวนี่ได้เลย ไปหาต่อ
สุดยอดครับ
ภาพนิ่งได้ไหมเนี่ย ก็หลังจากที่ หลุดบ้างวืดบ้างนะครับก็ แก้ตัวได้ตัวหนึ่งครับ ถือว่าแก้มือได้แล้ว เป็นตะโกกไซส์ดีแล้วตัวหนึ่ง เหยื่อที่ใช้นี่ก็เป็นเหยื่อจากทริปที่แล้วครับ เอาเหยื่อทริปที่แล้วมาใช้ให้หมดก่อนนะครับ มันวิ่งตะลอกโอ้โห เราก็โดนปลาใหญ่แล้ว คันนี้กินเหรอ
ยังไงครับยังไงคันนี้
ยังไง ละ ได้ยินเสียงมันลากเมื่อกี้
ได้ยินนะ
วิ่งสุดชีวิตเลยนึกว่าโดนแล้ว
กำมัง
ผมมัง สงสัยวันนี้จะโดนปลาเก็ตเล่นแล้ว ผสมลำดีมากเหรอ เขาเปลี่ยนเหยื่อไปสักชุดสองชุดนะครับจากเงียบๆกับปลาเก็ตก็เริ่มเข้ามากวนแล้วครับ เริ่มเข้าแล้วนะครับ บ่ายน่าจะมีอะไรสนุกสนุกครับ ต้องรอลุ้นกันต่อ ว่าวันนี้น่าจะมีปลาใหญ่ แค่คิดนะครับไม่ได้โม้ เอาครับลุ้นต่อไป ยี่ห้อเดิม ห่างดำมาตะก้า ไม่ใช่ตะโก้ผม เอ้า นี่ติดขัด10 ฟุตเริ่มไม่10 ฟุตเริ่มไม่
นะพี่ผมยกคันให้ครับ
เรียบร้อย นี่ดูเลยความแตกต่าง ระหว่างตะโกกกับตะกาก ชัดๆเลย อันนี้ตะกาก หางดำ เดี๋ยวไปถ่ายข้างบนกันแหละ นี่ครับ ดูเลยชัดๆ ปลาที่ถูกเข้าใจผิดว่า เป็นปลาตะโกก ไม่เหมือนนะมันจะมี ค่อนข้างดำกว่าแล้วก็ ครีบหางเขาจะดำ แบบนี้ อันนี้ตะกากครับไม่ใช่ตะโกก แต่ว่าลงกระชังเหมือนกัน <laughs> นะครับ เข้ามาทั้งแก๊งเลยไหมวันนี้ มีดำเลย เดี๋ยวล่วงน้ำมาในบีดิ วันนี้เราฝาดปลาเก็ตกัน ยกแก๊ง นะ หาหนังสักตัวนะสวยเลย
จัดไปครับ
ตะโกเข้าดียังครับวันนี้มาทั้งตะโกทั้งตะกากเลย เหยื่อชุดนี้ลงไปครับโดนไป2ตัวติดๆมาทั้งตะโกกตะกากเลยครับ ไซส์ดีๆฮะ วันนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาบ่ายครับ น้ำร้อนน้ำเริ่มอุ่นแล้วล่ะคิดว่าปลา น่าจะเริ่มเคลื่อนที่ดี
โทฟี่ไปไหน
เดี๋ยวมา บรรยากาศร่มรื่นนะ ปลูกเปลนอนได้เลย
สุดยอด
เนียนกริบ พ่อเดิมครับ เหมาฝูงซะมั่งวันนี้ ตัวละกี่บาท ไม่ต้องทายนะ
ชัดเจน
ชัดเจน เฮ้ย เอ้า ไว้ตายลบคลิปทันไหมเนี่ย <laughs> อยู่ ปัญหาเดิมครับ วืดปัญหาที่นานาจะเห็นทุกคลิป เลยก็ว่าได้ เอาแล้วกันครับ เพราะว่าสาเหตุหลักๆครับใช้เบ็ดตัวใหญ่ โฟมเม็ดใหญ่แต่ปลาที่เข้าเนี่ยเป็นปลาเก็ต เป็นปลาเก็ตก็โอกาสที่จะหลุดสูงมาก สักวันหนึ่งต้องมีสักวันที่เรามาทำคลิปเล่นปลาเก็ตกันโดยเฉพาะเลย ครับมีอาการนะครับมีอาการนะลุ้นต่อลุ้นต่อ นี่ใช่เลย ใช่เลยเขาเลย ใช่เลย ใช่เลย
ของใหญ่ใช่ไหม
เทโพแน่ๆ เจน ไม่ใช่เทโพว่ะ เทโพมันคงขึ้นน้ำแล้ว แต่แบบเฮ้ย แบบนี้วะ แบบ โอ้ย แบบ แบบ กดติดอยู่
หลุดนะครับ
บางอยู่
ไม่ใช่ไอ้ที่มันติดนะ
กาหรือเปล่าวะ
ตื้อไหมฮะมันหนักไหมฮะ
เทโพมขึ้นนะแบบ โดนแล้วครับของใหญ่แต่ว่าเอาไม่ได้ตอนนี้เนี่ย ผมเปิดเบรกทิ้งไว้พันตออยู่ มาลงตออยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ใจเย็นว่าปลาเข้ามาแล้ว ตั้งใจว่าจะเล่นให้เหนื่อย ปกติข้างหน้านี่ไม่เคยโดนตอเลยประมาทไปนิดนึง ปล่อยเล่นมุดลงไปติดปึ๊กเลย ต้องมาลุ้นดูครับว่าเขาจะออกไหม ถ้าสักครึ่งชั่วโมงไม่ออกก็เดี๋ยวดึงแล้วฮะ ดีกว่าตายคาตอ เสียดายมากครับ รอมาทั้งวัน ไปครับลุ้นสักแป๊บว่าเขาจะออกไหม เมื่อกี้เรา ปล่อยไว้ประมาณ20 นาทีเขาก็ยังโขกอยู่นะแต่ว่า คาตอนะครับก็เริ่มเบาลงเบาลงว่าปลาน่าจะหลา แล้วก็ติดแน่นผมก็เลยตัดสินใจ ดึงให้มันขาดไปเลยครับเผื่อว่า เขาจะมีสิทธิ์รอดดีกว่า พันเบ็ดแล้วตายคาตอ ก็ อันนี้ก็เดินทางมาถึงแสงสุดท้ายแล้วครับ เป็นทริปแรกของปีแล้วก็เป็นทริปที่บุญมีแต่กำบัง <laughs> มีใหญ่ๆเข้าอยู่ครับเอาตัวเขาไม่ได้กันลงตอไปบ้างอะไรบ้าง ไม่ได้ท้อไม่ได้ยอมแพ้นะครับแต่ว่ายอมยุงมากกว่าเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ยังเหลือวันอาทิตย์อีกวันนึงครับวันหยุดจะลงเฝ้าอีกสักวันหนึ่ง ครับ ไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ